บนวิถีความพอเพียงในแบบฉบับของคนในอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร โดยการน้อมนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตของคนทุกชุมชน รวมถึงโครงการอำเภอนำร่องบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการ เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน ให้ทุกคนมีความสุขแบบอยู่ดีกินดี ปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สิน สร้างงานสร้างอาชีพอย่างยั่งยืน
ตอนนี้เราเป็นศูนย์ที่ฝึกอบรมให้กับพี่น้องเกษตรกรในตำบลนะครับ แต่ละปีเนี่ยเราจะมีฝึกอบรมอาชีพเสริมให้ อย่างปีนี้นะครับ เรามีอบรมอาชีพระยะสั้นให้กับพี่น้องเราที่ศูนย์นะครับอยู่ 4 เรื่องก็คือ การปลูกพืชอาหารสัตว์ เพื่อสนับสนุนการเลี้ยงสัตว์พวกโคกระบือในชุมชนนะครับ การเลี้ยงกุ้งฝอยเพื่อเป็นอาหารโปรตีนเสริมให้กับพี่น้องในชุมชนนะครับ การเลี้ยงไก่พื้นบ้านนะครับ ไก่นี้ก็จะเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้เป็นอาหารโปรตีนให้กับชุมชนนะครับ แล้วก็อันที่ 4 อันสุดท้ายก็คือการเลี้ยงผึ้งโพรง การเลี้ยงผึ้งโพรงนี่ก็จะทำนอกจากเป็นอาชีพที่มีรายได้แล้วเนี่ยก็จะทำให้สิ่งแวดล้อมในระบบนิเวศนี่ดีขึ้นนะครับ ทั้ง 4 อย่างที่เราอบรมปีนี้เนี่ยจะช่วยให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้น มีความมั่นคงทางอาหารนะครับโคกหนองนาเนี่ยเราจะมีหลักการอยู่หลักๆ ก็คือโคกหนองและก็นา โคกก็คือพื้นที่ที่ใช้ปลูกบ้านเรือนปลูกป่านะครับ หนองก็คือพื้นที่เก็บน้ำแล้วก็ใช้เลี้ยงสัตว์น้ำทั้งหลายนะครับ นาก็คือพื้นที่นาอย่างเช่นตัวนี้ของโครงการเนี่ยพื้นที่ข้างหน้านี้ก็คือพื้นที่โคกนะครับ เราเป็นพื้นที่ที่ปลูกป่าผสมผสานและก็ป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง ตามหลักทฤษฎีของในหลวงเรานะครับ หนองกับนาเนี่ยก็คืออยู่ในบริเวณพื้นที่ด้านนี้นะครับ พื้นที่ที่เป็นสีฟ้านี่ก็คือพื้นที่คลอง แล้วก็พื้นที่หนองก็คือพื้นที่บ่อใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 3 อย่างที่เราทำในพื้นที่โคกหนองนานะครับ จะเห็นว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เหมือนทำเกษตรผสมผสานนะครับทำให้ลดความเสี่ยงต่างๆทั้งหลาย แต่เดิมเนี่ยเกษตรกรอย่างดูพื้นที่ข้างเคียงนี้นะครับเขาทำเป็นถ้าทำนาก็คือเป็นนาอย่างเดียว 1 ปีทำได้แค่ประมาณสัก 4 เดือน ส่วนอีก 8 เดือนเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรก็เป็นที่แห้งแล้งนะครับ แต่ถ้าพื้นที่โคกหนองนาเนี่ยเราจะมีธรรมชาติกลับคืนมา เรามีป่า เรามีพื้นที่หนอง น้ำเรามีใช้สำหรับพื้นที่การเกษตร สามารถทำการเกษตรได้ทั้งปี ทำให้พี่น้องในชุมชนเราเนี่ยสามารถพึ่งพาตัวเองได้ มีอาชีพทั้งปี แล้วก็มีรายได้เสริมตลอดนะครับ
ความมั่นคงทางอาหารเนี่ยทำให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดี อย่างน้อยๆเนี่ยเราไม่ต้องดิ้นรนออกไปทำงานนอกพื้นที่ เราสามารถใช้พื้นที่ของตัวเองเนี่ยประกอบกิจการโดยใช้หลักการของเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับมาดำเนินการไม่ว่าจะเป็นการขุดบ่อเลี้ยงปลาปลูกพืชปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับ สร้างความมั่นคงทางอาหารทำให้มีอาหารกินโดยไม่ต้องใช้เงินใช้ทองเลยครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือความอบอุ่นของครอบครัวครับเมื่อตัวเองได้อยู่ในพื้นที่นะครับอยู่กับครอบครัวไม่ต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัด ความสมบูรณ์แบบของครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกจะได้อยู่ด้วยกัน ความอบอุ่นมันจะเกิดขึ้น นี่คือความมั่นคงของครอบครัวอีกอย่างหนึ่งก็เป็นความมั่นคงของสังคมหมู่บ้านในลำดับต่อไปด้วยครับ
อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรยังคงเดินหน้าในการขับเคลื่อน และเสริมสร้างภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง เพื่อยกระดับการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนในพื้นที่ ให้มีความอยู่ดีกินดี สามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน